ไปกันนะครับไปดูห้องกัน
มีอะไรมั่งแต่คุณ present เนี่ย มีอะไรมั่งอ่ะ
มี
โอ้มีทีวี
อันนี้ด้วย นี่มีที่นอน แล้วก็มีเก้าอี้ตรงนี้
ถอดรองเท้าไว้นี่ลูกหนูมาถอดรองเท้าไว้หน้านี่
เก้าอี้นั่งได้
ค่อยเดินเข้าไป อืม อืม
ได้แล้ว
มาแต่คุณอ่ะโอ้โห
นิ่มนิ่ม
นิ่มไหมนิ่มดีไหม โอ้โห
นี่ นิ่มดี
นิ่มดี
เอ๊ะ
แอร์เย็นเฉียบเลยที่คุณไม่เล่นงั้น
น้ำ
โอ้โหตีลังกามาปินมาปึ๊บดีไหม ไปออกไปดูข้างนอกมาสิมีอะไรไหมข้างนอก
ข้างนอก
ข้างนอกเนี่ยข้างหน้ามีอะไรไหม
มี มีตู้แอร์
ดูสิ อ๋อข้างนอกไว้ตากผ้าตากอะไรได้อยู่น้อยนึง
รถเราพอดีเลย
ตรงนี้แหละมีอะไรแต่คุณอ่ะ
โดมิโน
ไม่เห็นผ้าเช็ดตัว
ตรงนี้รถเราจอดอยู่ข้างล่างนั่น
หืมเห็นรถเราด้วยเหรอ
ข้างไง ข้างไงหนึ่งหนึ่งสองสอง
โอ้มีเราเห็นรถเราข้างล่างด้วย
รถอาออน
อืม